CIY เทปนี้นะครับจะมาเปิดโปงสูตรลับข้าวต้มเครื่องบ้านเชฟน่านเองนะครับ นัวนุ่มหอมอร่อย วิธีการเลือกข้าวในสำคัญที่สุดในการทำข้าวต้มนะครับบ้านเชฟน่านบอกได้เลยนะครับเราจะใช้ข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะครับต้องเป็นข้าวหอมมะลิใหม่ด้วยข้าวหอมมะลิใหม่นะครับคือข้าวที่เพิ่งถูกเก็บเกี่ยวเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเนาะออกรวงสีทองเก็บเกี่ยวปั๊บสีปุ๊บใส่ถุงเนี่ยบรรจุไม่เกินสามเดือนเท่านั้นจะเรียกข้าวช่วงนี้ว่าข้าวใหม่นะฮะเป็นข้าวที่มีแบบความหวานมียางข้าวลักษณะจะมีความเหนียวคล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่นนะแต่จะหวานหอมกว่าข้าวญี่ปุ่นและนุ่มกว่าข้าวญี่ปุ่นเยอะเคล็ดลับข้อที่หนึ่งเราบอกทุกคนแล้วนะฮะข้อที่สองคือเราต้องทำน้ำซุปให้มันนัวกลมกล่อมสีเหลืองทองนะฮะนั่นก็คือ หอมแดงนั่นเองนะครับที่บ้านนะครับใช้หอมแดงบุกในการที่จะให้ความหวานกับน้ำซุปนะความนัวอูมามิมาจากกระดูกหมูเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับแต่บ้านเชฟน่านเนี่ยเราจะใส่ซิ่งจี้ลงไปด้วยซิ่งจี้คือไตของหมูนั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องเตรียมให้ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะจะให้ที่เขียงทำให้ก็ได้หรือว่าเราทำเองเนี่ยเพื่อนๆต้องผ่าครึ่งแล้วแล่พังผืดออกให้หมดล้างทำความสะอาดด้วยเกลือให้มันเลือดมันหายอ่ะแล้วเราก็นำมาใช้ได้นะครับอ่ะ น้ำที่ใช้ทำน้ำซุปนะครับกระดูกหมูเราจะต้มแบบนี้ในน้ำสะอาดจากน้ำเย็นค่อยๆเขาเดือดขึ้นมาพอเดือดปุ๊บช้อนฟองให้หมดขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ อ่ะระหว่างนี้เราก็เพลินๆไปหมูบะช่อนะครับหมูสับติดมันอัตราส่วนประมาณยี่สิบมันยี่สิบเนื้อแดงแปดสิบถ้าทำได้เนี่ยแจ๋วมากๆถ้าทำไม่ได้ก็เอาหมูดีๆนะจบซีอิ๊วขาว ไม่บอกไม่บอกไปดูสูตรเอาเองนะ สูตรนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบกังวลนะ ไปดูตามลิงก์ได้ที่เว็บไซต์ krua dot co มีบอกสูตรละเอียดเนาะและใครที่ยังไม่สับตะไคร้สับเดี๋ยวนี้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะน้ำตาลลงไป นะครับแล้วก็พริกไทยป่น แค่นี้เองอะทำอาหารนะครับถ้าทำให้เป็นเรื่องยากเราก็ขี้เกียจทำพอเราขี้เกียจทำเราก็ไม่พัฒนาฝีมือมันก็ไม่อร่อยสักทีเพราะฉะนั้นทำให้มันง่ายๆ เชิบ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  สูตรนี้เนี่ย เราเทสมาแล้วว่าปรุงรสขนาดนี้นะครับจะทำให้ได้รสชาติกำลังพอดีเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะชิมรสก่อนก็แบ่งหมูมานิดนึงเข้าไมโครเวฟเค็มไปจืดไปค่อยมาปรับรสชาติกันได้ หมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กระดูกหมูลงแอ้งแมงแล้ว ซิงจีซิงจีเราล้างมาแล้วเสร็จสับบ้างก่อน จะไม่บ้างก็ได้นะ เพราะว่าที่บ้านชอบบ้างก็เลยต้องบ้างตามเขา จากนั้นเราก็จะหั่นเส้นชี้พอคำ ส่วนผสมที่ให้ความหอมความหวานนะครับ แน่นอนรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็หอมแดงนะ เราจะบุบส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยให้ความหวานเขาออกง่ายขึ้นเนาะ รากผักชี บุบรากผักชีก่อน ให้เขาบี้แบน แล้วก็กระเทียม แล้วพริกไทยสุดท้าย พริกไทยขาวเม็ดนะครับ มันจะให้ความเผ็ดหอม นิดหนึ่ง เครื่องมีแค่นี้เอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูซิ ช้อนฟองได้หรือยังนะครับ อ้าว เริ่มมาแล้ว ช้อนฟองออกก่อน ฟองพวกนี้ก็คือเลือดสิ่งสกปรกต่างๆเนาะ ถ้าไม่ช้อนนะ พอเขาเดือดจัดๆ ฟองพวกนี้มันจะลงไปในเนื้อของตัวน้ำซุป ทำให้น้ำซุปขุ่น แล้วก็ไม่อร่อยด้วย เมื่อเราช้อนฟองเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูบะช่อ เพื่อนๆก็ปั้นพอคำลงไปเลย ใช้มือดีกว่า ไม่ต้องใหญ่มาก นี่ พอหมูสับลงไปนะครับ หมูบะช่อก็ช้อนฟองอีกรอบหนึ่ง ใสจริงๆ หอมแดงบูบเราก็ใส่ลงไป กระเทียมรากผักชี พริกไทยบุบเนาะ เพื่อนๆปรุงรสด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา ถ้ามีเวลาเคี่ยวนะครับ เคี่ยวเข้าไปเลย สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ให้น้ำในหมูในกระดูกหมูมันออกมันความหวานอยู่ในซุปนะ กระดูกหมูเนี่ย เปื่อยร่อนสักนิดหนึ่งนะอ่ะระหว่างนี้ที่เราเคี่ยวอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะต้มข้าวด้วย ต้มข้าวนะ เป็นการต้มข้าวจากข้าวสารนะ ก็จะใช้ข้าว หอมมะลิใหม่แบบนี้นะครับ กับน้ำเท่านั้นเองนะฮะ อัตราส่วนในการต้มข้าวเพื่อนๆจำอย่างนี้เนาะ มันไม่เหมือนหุงข้าว หุงข้าวเนี่ยปกติจะหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ว่าเวลาทำเป็นข้าวเนี่ยเราต้องต้มให้เขาบานออกเล็กน้อย บานอ่ะเป็นข้าวบานนุ่มอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ข้าวหนึ่งส่วนต่อน้ำสี่ส่วนนะครับ น้ำซุปประมาณนี้ ผมใช้ข้าวประมาณถ้วยครึ่งต่อน้ำหกถ้วย ก็คือหนึ่งต่อสี่นั่นแหละ ข้าวนะครับ ลงไปซาวแล้วสะอาดแล้วนะ จากนั้นเนี่ยเราใส่น้ำลงไปเลย สี่เท่าของข้าว ปิดฝา นะครับ เวลาเขาเดือดเนี่ยก็หรี่ไฟให้เดือดอ่อนๆนะ น้ำจากข้าวเนี่ยมันจะแบบดูดเข้าไปในเม็ดข้าวหมด แล้วมันจะแบบเขาเรียกว่าเหนียว น่ากินมาก นี่นะครับ ข้าวใหม่ของเรานะ สังเกตได้เลยนะ ว่าเวลาต้มจนสุกบานเล็กน้อย แล้วมันแบบ มันเหนียวข้นมากอะน่ากินมากๆ เดี๋ยวชิมก่อนเลยนะ มันต้องหวานด้วยอะ อร่อยหนุบหนับ นี่แค่ข้าวกับน้ำเนี่ย ปิดไฟนะครับวางข้าวไว้ ในขณะที่น้ำซุปนะครับนี่ โอ้โหนี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วหอมมากน้ำซุปนะครับ สีทองตามแบบฉบับเราจะปรุงรสน้ำซุปให้กลมกล่อมอร่อยเลยนะครับซีอิ๊วขาวเราจะใช้ หนึ่งส่วนน้ำปลาสองส่วน ประมาณนี้ น้ำปลา สีเหลืองทอง ชิมน้ำซุปก่อนนะฮะ กลมกล่อมนัวอร่อยมาก ครบรสจี้เราจะใส่สุดท้ายนะครับเพราะว่าซิงจี้เนี่ยเวลาต้มนานๆมันจะแข็งเนาะเราจะเอาให้สุกพอดีอ่ะซิงจี้ลงไปเร่งไฟนิดนึง โอ้โห ตอนนี้น้ำซุปของเรา อลังการอลังการ ซุปเรียบร้อยนะครับข้าวต้มเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะจัดเสิร์ฟนะครับเราสามารถที่จะทำเป็นต่อที่ต่อพอชั่นได้เลยเนาะวิธีการก็คือว่าเราจะตักข้าวต้มของเรามาตามจำนวนที่เราต้องการนะครับเติมด้วยซุปและเครื่องต่างๆลงไปนะครับต้มเคี่ยวให้น้ำซุปมันเข้าไปในเนื้อข้าวและให้ข้าวบานตามที่เราต้องการนะฮะสูตรบ้านเชฟน่านบอกได้เลยนะฮะว่าเขาจะกินกับทั้งกระเทียมเจียวและหอมเจียวด้วยแล้วก็อย่าลืมโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีซอยพริกไทยขาวป่นนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวต้มของเรานะครับมีให้เลือกถึงสามชนิดด้วยกันก็คือ กระดูกหมูหมูสับหมูบะช่อเนาะแล้วก็ซิ่งจี้นะครับ นี่แหละ สูตรเด็ด ของบ้านเชฟน่านเอง หอมมาก นัวนุ่มหอมอร่อย ซิ่งจี้นะครับบอกเพื่อนๆว่าเข้ากันมากๆกับข้าวต้มแบบนี้ ข้าวใหม่นุ่ม ดูดน้ำซุปเต็มที่อร่อย อีกหนึ่งเมนูเคล็ดลับประจำบ้านของเชฟน่านเองนะครับอยากให้ทุกคนเอาไปทำด้วยนะฮะรับรองเลยว่าอร่อยมากๆนะครับอย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook It Yourself นะครับ อร่อยบอกต่อนะฮะอร่อยบอกต่อ อร่อยมาก